ถ้าหากมันมีสิ่งหนึ่งที่คนโบราณเนี่ยจะต้องอิจฉาเรากันในทุกวันนี้นะครับ มันก็คงจะเป็นเรื่องราวของการเดินทางไปยังที่ต่างๆทั่วโลกนี่แหละ ซึ่งในทุกวันนี้นะครับมันได้แบบได้สะดวกสบายมากคือเพื่อนๆลองคิดดูสิ จาก 10,000 กว่าปีที่เราต้องแบบได้เดินด้วยเท้ามายังการมีรถม้าหรือการมีรถยนต์แล้วก็พัฒนามาเป็นเครื่องบินเนี่ยมันก็จะยิ่งเร็วเร็วเร็วมากขึ้นนะครับจนกระทั่งแค่ไม่ถึงศตวรรษจากการบินเนี่ยมนุษย์เรานะครับก็สามารถขึ้นไปบินบนอวกาศได้แล้วอ่ะคือโลกเรามาไกลมากกันเลยนะครับผมหากแต่ถึงแม้ว่าโลกเราเนี่ยจะมีความสะดวกสบายในการมียานพาหนะเท่าไหร่ก็ตามนะบนโลกเราเนี่ยก็ยังมีสถานที่ที่ต่อให้เพื่อนๆอยากจะไปขนาดไหนเนี่ยเราก็อาจจะไปไม่ถึงหรือไปไม่ได้เลยก็ได้นะครับผมซึ่งสถานที่เหล่านั้นเนี่ยมันจะมีอะไรกันบ้างเราก็มาฟังกันเลยดีกว่าครับกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary ในหัวข้อของ 6 สถานที่ที่ยากต่อการจะเข้าถึงมากที่สุดของมนุษย์นะครับผมโดยอันดับ 6 Gakkel Ridge หรือว่าสันเขา Gakkel นะครับผมที่เพื่อนๆอย่าปล่อยให้ชื่อมันได้หลอกเพื่อนๆนะซึ่งถึงแม้ว่าชื่อมันจะแปลไทยว่าเป็นสันเขาเนี่ยแต่ว่ามันจะไม่ใช่สันเขาที่แบบไปอยู่บนพื้นดินสูงๆนะหากแต่ว่ามันเป็นสันเขาที่อยู่ลึกลงไปยังใต้น้ำทะเลแบบลึกมากเลยซึ่งไอ้จุดนี้นะครับเราจะสามารถไปเจอมันได้ตรงบริเวณขั้วโลกเหนือระหว่างดินแดนที่มีนามว่าไซบีเรียกับกรีนแลนด์เนี่ยแหละครับผมกึ่งๆตรงนั้นเนี่ยมันก็จะมีร่องลึกลงไปอยู่ใต้ทะเลเลยนะครับมีลักษณะเป็นสันเขาใต้น้ำว่าอย่างนั้นซึ่งแค่ไอการจะเดินทางไปที่นี่แบบยังไม่ต้องลงน้ำนะหลายๆคนก็อาจจะหมดความพยายามกันแล้วล่ะครับผมเนื่องจากว่าบริเวณนี้เนี่ยมันจะมีน้ำแข็งอยู่หน้าผืนน้ำกันเต็มเลยนะดังนั้นการจะเดินทางไปถึงได้เราก็จำเป็นจะต้องใช้เรือตัดน้ำแข็งในคุณภาพระดับพรีเมียมอ่ะคือมันจะเป็นเรือที่แบบนักวิจัยขั้วโลกเนี่ยเขามักจะใช้กันหรือไม่ก็ต้องเป็นพวกเศรษฐีที่รวยมากๆจริงๆนะครับผมเขาถึงจะหาเรือประเภทนี้มาใช้ได้แต่โอเคสมมุติว่าเพื่อนๆเป็นเศรษฐีที่รวยมากก็แล้วกันนะครับและเพื่อนๆสามารถหาเรือน้ำแข็งเนี่ยเจาะเข้าไปยังถึงตรงจุดสันเขาแก๊กเกิลได้นะครับเราก็จะต้องมาเจอกับอุปสรรคต่อมาครับผมนั่นก็คือการที่เราจะใช้เรือดำน้ำเนี่ยดำลงไปจนถึงจุดล่างสุดของสันเขานั้นได้นะครับผมซึ่งเรือดำน้ำเองเนี่ยมันก็จำเป็นจะต้องเป็นเรือที่แบบแข็งแกร่งสามารถทนทานต่อความหนาวเย็นของน้ำแข็งขั้วโลกได้หรือสามารถทนต่อแรงดันอันมากที่จะมากดเรือดำน้ำให้พังได้ในตู้มเดียวกันเลยนะครับผมเนื่องจากว่าระดับความลึกอันนี้เนี่ยมันจะอยู่ไปประมาณแบบ3 กิโลเมตรใต้ท้องทะเลหรือถ้าจะเทียบให้เห็นภาพก็คือมันจะเป็นระดับเดียวกันกับตอนที่เรือดำน้ำไททันนะครับได้ลงไปสำรวจเรือไททานิกแล้วแบบโดนแรงดันน้ำกดตุ้มเศรษฐีอะไรที่อยู่ในนั้นเนี่ยมองเท่งกันหมดเลยนะครับคือนั่นแหละเราจะเห็นได้เลยใช่ไหมครับว่ามันน่ากลัวมากหากแต่ มันก็ยังไม่น่ากลัวมากเท่ากับที่ต่อไปหรอกนะครับ นั่นก็คืออันดับ 5 Mariana Trench หรือว่าร่องน้ำลึกใต้มหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ ที่เขาเชื่อกันว่ามันเป็นร่องน้ำลึกที่แบบลึกที่สุดของโลกเรากันแล้วนะ จนมันก็ทำให้มีพวกเรื่องเล่าเรื่องขานต่างๆ พวกตำนานสัตว์ประหลาดพิลึกอย่างเช่น พวกปลาหมึกยักษ์กินคนใต้ทะเลหรือว่าคาทูลูอะไรเนี่ยซ่อนอยู่ในน้ำลึกอันนี้มันก็มีมาแล้วนะครับผมแต่แบบแค่แอดพูดมาเนี่ยเพื่อนๆก็ยังจะคงไม่เห็นภาพใช่ไหมว่าร่องน้ำลึกเนี่ยมันลึกกันขนาดไหนนะครับเอาเป็นว่าแอดจะเปรียบเป็นตัวเลขให้เห็นกันแล้วกัน ก็คือว่ากันว่าไอ้ความยาวแล้วก็ความกว้างของไอ้ร่องน้ำลึกนี้นะมันจะมีทั้งหมด 2,540 กิโลเมตรคูณกับ 69 กิโลเมตรที่เป็นความกว้างนะครับ คือยาวไปกว่าเทือกเขาหิมาลัยกันอีกที่ก็มีความยาวถึง 2,400 กิโลเมตรกันเลยนะครับผม แต่ถ้าว่าเรื่องที่น่าตื่นเต้นไปมากกว่านั้นก็คือ ความลึกของร่องน้ำอันนี้แหละครับผมที่เขาว่ากันว่าถ้าหากเพื่อนๆนำเอาภูเขาหิมาลัยทั้งลูกนะมาหย่อนลงไปที่ใต้น้ำเนี่ยตุ้มนะครับผมเทือกเขาหิมาลัยทั้งเทือกเนี่ยมันก็จะจมลงไปมิดใต้น้ำเลยนะแล้วก็ไม่ใช่มิดแบบธรรมดานะครับคือเขาว่ากันว่าจากยอดเขาจนมาถึงผิวน้ำเนี่ยมันก็จะยังมีความห่างอยู่ถึง 2.1 กิโลเมตรนะครับคือมันลึกขนาดไหนเพื่อนๆก็ลองเอาไปคำนวณดูกันเอาเองแล้วกันนะซึ่งเอาจริงๆแล้วไอการจะเดินทางไปยังจุดเหนือของร่องน้ำลึกนี้นะ มันก็จะไม่ใช่อะไรที่ลำบากมากนะครับคือมันจะง่ายกว่าการเอาเรือเนี่ยเดินทางไปยังสันเขาแกกเกิลด้วยเพราะว่าไอ้น้ำที่เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นน้ำแข็งใช่ไหมก็คือเพื่อนๆสามารถตีเครื่องบินนะครับจากญี่ปุ่นหรือว่าฮาวายไปยังเกาะกวมได้เลยที่จะมี flight บินในทุกๆวันนะครับผมหลังจากนั้นพอถึงเกาะกวมแล้วเนี่ยก็ให้เราแค่ไปจ้างเรือเดินสมุทรเรือหนึ่งเล็กๆก็ได้นะครับเดินทางไปยังทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเกาะกวมเพียงแค่322 กิโลเมตรเท่านั้นเองเราก็จะมาถึงกับจุดที่น้ำลึกที่สุดของมหาสมุทรโลกเราแล้วนะครับผมแต่เมื่อมาถึงตรงนี้แหละไอ้ความชิวๆของชีวิตมันก็จบแล้วนะครับผมเนื่องจากว่าไอ้การจะลงไปข้างล่างเนี่ยก็เช่นเคยครับเราจะต้องมีอุปกรณ์พิเศษที่แบบมากๆๆๆกันเลยทีเดียวนะครับผมเนื่องจากว่าไอ้จุดนี้เนี่ยมันจะอยู่ลึกที่สุดของโลกดังนั้นเองไอ้แรงดันของน้ำหรือว่าแรงตัวกดทับเนี่ยก็ว่ากันว่ามันจะมีมากถึง 8,000 กิโลกรัมนะครับคือถ้าเรือดำน้ำได้ลงไปได้เนี่ยมันจะต้องเป็นเรือดำน้ำที่แบบสามารถรับแรงกดอันนั้นได้ไม่โดนบดขยี้ก่อนและนั่นแหละครับด้วยความยากประการนี้นี่เองมันก็เลยได้ทำให้จนถึงทุกวันนี้นะจำนวนของคนที่เขาได้เคยลงไปเยือนยังจุดที่ลึกที่สุดของมหาสมุทรที่นามว่า Mariana Trench เนี่ยนะครับมันก็มีเพียงแค่ 22 คนเท่านั้นเอง ซึ่งหนึ่งในบุคคลที่ได้ลงไปแล้วเราน่าจะคุ้นชื่อกันเนี่ยก็คืออาเฮียเจมส์แคเมรอนนะครับ หรือว่าผู้กำกับหนังเรื่องทั้งไททานิก เทอร์มินาเตอร์หรือว่าอวตารเนี่ยแหละ ที่เฮียแกนะครับก็จะมีความชื่นชอบในการดำน้ำอย่างมากเลย ดังนั้นเฮียเจมส์ของเราเนี่ยก็มักจะไปมุดยังจุดลึกๆของโลกนะครับผม ซึ่งเมื่อพูดถึงจุดที่ลึกที่สุดของโลกกันไปแล้วเนี่ย สถานที่ต่อมาที่เราจะมาแนะนำเนี่ยเพื่อนๆก็คงจะคิดว่ามันจะเป็นแบบจุดยอดเขาที่สูงที่สุดในโลกอย่างยอดเขาเอเวอเรสต์กันใช่ไหมครับผมที่ถ้าหากว่าคลิปนี้มันได้ทำสักเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วนะไอจุดนั้นเนี่ยมันก็พอใช่อยู่หรอกครับว่ามันเอเวอเรสต์เนี่ยเป็นสิ่งที่ได้ขึ้นไปเยือนยากมากสำหรับนักท่องเที่ยว แต่ว่าพอมาถึงในทุกวันนี้นะครับยอดเขาเอเวอเรสต์เนี่ยมันก็กลายเป็นเหมือนกับ สถานที่ที่นักท่องเที่ยวจะไปแสวงบุญกันเยอะแล้วนะครับผมคือความยากลำบากของการไปเนี่ยมันไม่ได้เหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะว่านอกจากรีสอร์ทแล้วก็เครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆ ที่แบบได้ตั้งเรียงรายอยู่ข้างทางมากนะ การจะปีนขึ้นไปบนยอดเขาเอเวอเรสต์เนี่ยมันก็ได้ง่ายมากด้วยขอแค่เพื่อนๆเป็นคนที่มีร่างกายฟิตแล้วก็มีตังค์ด้วยเท่านั้นนะครับ เนื่องจากว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเวลาเขาจะพาเดินขึ้นไปนะเขาจะพาเดินขึ้นแบบเป็นแถวเรียงรายกันเลยอะทำให้เราไม่ต้องกลัวว่าจะประสบปัญหาการหลงเขาหรือการตกเขาอะไรพวกนี้กันนะครับผมแต่ว่าในเล่าถึงเทือกเขาเอเวอเรสต์กันแล้วเราก็เล่าถึงเรื่องราวสยองที่มันได้เกิดขึ้นอย่างเอเวอเรสต์นี้สักหน่อยก็แล้วกันนะครับนั่นก็คือเรื่องราวของซากศพต่างๆของนักผจญภัยในรุ่นก่อนๆที่ก็ได้ถูกทิ้งเต็มอยู่ในเขาเอเวอเรสต์กันเลยนะครับผมคือบางทีถ้าหากเพื่อนๆได้ไปเดินบนยอดเขานั้นนะและมองซ้ายมองขวาไปเนี่ยเราอาจจะเจอซากคนที่แบบตายและแบบโดนแช่น้ำแข็งอยู่ตรงนั้นก็มีนะครับผมว่าแต่แบบทำไมศพเหล่านั้นมันถึงได้ขึ้นไปอยู่บนเอเวอเรสต์แบบเพียบกันเลยหรือว่าไม่มีใครได้ไปเอาศพลงมานะครับผมถ้าหากใครอยากรู้เรื่องนี้แล้วก็แอดมีคลิปเล่าเอาไว้แล้วอย่างละเอียดเลยลิงก์อยู่ด้านล่างนะครับผมแต่ทว่าทีนี้เนี่ยเรามาพูดกันถึงยอดเขาต่อไปที่ต่อให้เพื่อนๆเนี่ยจะอยากขึ้นไปเพียงใดก็ตามนะครับแต่เพื่อนๆก็น่าจะไม่สามารถขึ้นไปได้กันเลยดีกว่าซึ่งยอดเขาที่ว่านั่นก็คืออันดับ4ครับผม Gangkhar Puensum โอ้ยไม่รู้แอดอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะคือเอาเป็นว่ามันจะเป็นยอดเขาอันหนึ่งที่แบบสูงที่สุดของประเทศภูฏานนะครับซึ่งจะตั้งอยู่ตรงบริเวณชายแดนของภูฏานกับประเทศจีนนะครับผมโดยความสูงสุดของยอดเขานี้เนี่ยมันจะอยู่ที่ 7,570 เมตรจากฐานเขานะครับหรือว่าเตี้ยกว่ายอดเขาเอเวอเรสต์เพียงประมาณ 1,200 เมตรกว่าเท่านั้นเองมั้งแต่ว่าไอ้ความเตี้ยกว่าเอเวอเรสต์ของยอดเขานี้นะมันก็ไม่ได้หมายความว่าจะทำให้การปีนขึ้นไปบนยอดเขาเนี่ย มันได้ง่ายเลยนะ แล้วก็ว่ากันว่ามันยังไม่เคยมีใครได้ขึ้นไปพิชิตเลยเสียด้วย ซึ่งก่อนหน้านั้นมานะครับ มันก็ได้มีนักผจญภัยถึง 4 ทีมกันเลยนะครับเขาก็พยายามจะปีนขึ้นไปข้างบนนั้น แต่ด้วยความที่พวกเขาส่วนใหญ่เนี่ยไม่รู้กันเลยว่าบนเขาเนี่ยมันทรหดกันขนาดไหนนะครับ แต่ละคนเนี่ยก็เลยต้องถอดถอยกำลังแล้วก็ถอลงมากันจากยอดเขานั้นอยู่เนืองๆเลยครับผม เนื่องจากว่าไอ้ยอดเขานี้นะมันจะเป็นยอดเขาที่ลมแรงมากนะครับผม จนบางทีมันก็ทำให้ทางเดินที่ดูเหมือนกับเท้าเดินไปได้อย่างธรรมดาเนี่ยเราก็ไม่สามารถไปได้แม้แต่จะก้าวเท้าออกกันเลยนะ โดยหนึ่งในกลุ่มที่ได้เคยขึ้นไปจนเกือบถึงจุดสูงสุดของยอดเขานี้แล้วนะครับ ก็ว่ากันว่ามันคือทีมนักสำรวจชาวญี่ปุ่นกรุ๊ปหนึ่งครับ ที่เขาก็ได้ขึ้นไปที่จุดสูงสุดประมาณ 7,535 เมตรนะครับผม หากแต่ว่าหลังจากนั้นก็ต้องยอมถอดลงมาด้วยปัญหาเช่นเคยนี่แหละ และไอการได้ขึ้นไปของพวกเขาในครั้งนั้นนะครับ มันก็เป็นการจุดประกายให้คนต่างๆเนี่ยไม่ได้ขึ้นในบนยอดเขาแห่งนั้นอีกเลย เนื่องจากว่าพอหลังจากที่ชาวเมืองได้ทราบว่ามันมีใครก็ไม่รู้หน้าไหนเนี่ยได้ปีนขึ้นไปบนยอดเขาสูงอันนั้น ซึ่งชาวเมืองเขาเชื่อว่าเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์เป็นสถานที่ที่แบบเทพเจ้าอยู่ไม่ควรขึ้นไปรบกวนแบบนี้นะชาวเมืองเนี่ยก็ได้รีบลุกขึ้นมาประท้วงกันเลยนะครับผม เนื่องจากไอ้ชื่อของภูเขาที่มันอ่านยากๆอันนี้นะครับ มันจะมีความหมายแปลเป็นไทยว่ายอดเขาสีขาวของสามพี่น้องแห่งจิตวิญญาณอะไรประมาณนั้นนะครับ นั่นแหละและหลังจากการที่ชาวเมืองได้มาประท้วงและรัฐบาลของภูฏานก็เห็นว่าก็จริงมันเป็นยอดเขาศักดิ์สิทธิ์นะ รัฐบาลของปูตานเนี่ยก็เลยทำการแบนเลย ห้ามไม่ใครเนี่ยครับได้ขึ้นไปบนยอดเขานั้นอีกเลย คือทำได้แค่แบบเดินรอบๆฐานเขาเท่านั้นนะครับ นั่นแหละมันก็เลยทำให้ยอดเขาเนี่ยยังเป็นยอดเขาที่จนถึงปัจจุบันนะครับ ก็ยังเป็นจุดที่ไม่เคยมีใครบนโลกนี้ได้เคยไปเยือนกันเลย และนอกจากนั้นเนี่ยมันก็ยังมียอดเขาที่ชื่อว่ามูชูคิชิชอีกนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกอีกหรือเปล่า ซึ่งก็เป็นยอดเขาสูงๆ ซึ่งห่างจากตรงนั้นไม่ไกลมากเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็ไม่ได้มีกฎหมายว่าห้ามขึ้นไปบนนั้นด้วยนะแต่ว่าคนก็ยังไม่สามารถขึ้นไปพิชิตบนยอดเขานี้ได้อยู่ดีนั่นแหละ เนื่องจากว่าไอ้จุดที่ตั้งของยอดเขาอันนี้นะครับ มันจะเป็นหนึ่งจุดที่เรียกว่าเป็นจุดเดือดของโลกเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามันจะเป็นพื้นที่ที่ทั้งอินเดีย ปากีสถาน แล้วก็จีนเนี่ยได้อ้างว่าเป็นเนื้อที่ประเทศของเขานะครับ มันก็เลยจำเป็นต้องมีทหารอะไรประจำการอยู่ตรงนั้น ซึ่งถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ห้ามขึ้นไปนะ แต่คนที่ขึ้นไปก็คงจะกลัวว่าแบบเดี๋ยวอีกฝ่ายนึงก็คงคิดว่าเราเป็นฝ่ายจีน ฝ่ายปากี ฝ่ายอินเดียเลยหรือเปล่าก็ยิงสอยหัวมานะครับ มันไม่คุ้มเลยกับการจะแลกหัวตัวเองกับลูกตะกั่วนะ นอกจากนั้นมันก็ยังมีเรื่องราวของอากาศอีกนะครับ ที่โอแม่เจ้า อากาศบนยอดเขานี้เนี่ยก็ว่ากันว่ามันโหดมากเยี่ยงเจ้าแม่เอลซ่ามาลงเลยนะครับคือพัดพายุหิมะมาตลอดเลยยอดเขาที่ชื่อว่ามูชูอันนี้เนี่ยมันก็เลยไม่สามารถมีใครมาพิชิตได้จนถึงวันนี้แล้วก็อาจจะยังไม่เคยมีใครพิชิตมันสำเร็จเลยอีกในอนาคตนะครับแต่ว่าทีนี้เราลองหลุดออกมาจากเรื่องที่สูงๆบนภูเขากันบ้างดีกว่านะครับเพราะว่าภูเขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่หนึ่งในสถานที่อย่างเดียวที่เราจะเข้าถึงยากบนบกนะครับผมแต่เพื่อนๆเชื่อหรือเปล่าว่าสิ่งที่ยากไปกว่าการพิชิตยอดเขาเนี่ยก็คือการมุดลงไปในถ้ำนั่นเองนะครับผมยกตัวอย่างก็อย่างเช่นถ้ำที่มีชื่อว่าโอ้ยชื่ออ่านยากแล้วทำไมชื่อสถานที่แต่ละคลิปนี้มันอ่านยากขนาดนี้มันชื่อว่าถ้ำ Veryovkina นะครับหรือว่าถ้ำแห่งความตายครับผมที่ได้ซ่อนอยู่ภายใต้ ภูมิประเทศของรัฐอับเคเซียของจอร์เจียซึ่งก็ได้โดนรัสเซียคุมเอาไว้อีกหนึ่งทีนะครับผมซึ่งความโด่งดังของถ้ำนี้เนี่ยนอกจากจะมาจากชื่อที่อ่านยากของมันแล้วนะครับเขาก็ว่ากันว่ามันจะเป็นถ้ำที่ได้ลึกที่สุดในโลกตั้งแต่มนุษย์เราเคยค้นพบมาเลยนะคือว่ากันว่าความลึกของถ้ำเนี่ยมันลงไปได้มากถึง 2,212 กิโลเมตรใต้เปลือกโลกนะครับผมหรือถ้าจะเปรียบเทียบภาพไปเห็นก็คือมันจะมีอารมณ์เหมือนกับเราไปปีนยอดเขาเอเวอเรสต์นะครับแต่ว่าปีนแบบกลับหัวลงนั่นแหละครับแค่เราได้ยินเนี่ยก็แทบจะอ้วกกันแล้วใช่ไหมที่นั่นก็เพราะว่าไอการจะมุดลงไปในถ้ำได้นี่นะครับมันไม่ใช่แค่แบบย่างสองเท้าเต้าๆนะคือบางจุดของถ้ำเนี่ยมันก็จะต้องเป็นเหวครับที่จะต้องกระโดดข้ามหรือใช้เชือกอะไร ผาดโผนข้ามไปจะต้องมุดลงไปในสิ่งที่แคบๆหรือว่าบางทีก็เป็นท่อน้ำนะครับที่มุดลงไปแล้วก็ไม่แน่ใจว่าเราจะสามารถมุดกลับมาได้หรือเปล่าเพราะบางทีเนี่ยไอ้ท่อตัวนั้นนะครับมันก็เล็กแบบเล็กขนาดเท่ากับตัวคนน่ะคือถ้าหากใครมุดพลาดลงไปอ่ะเราก็จะไม่สามารถกลับตัวขึ้นมาได้นะครับและถ้าหากซวยซ้ำซวยซ้อนหน่อยถึงฤดูน้ำหลากนองขึ้นมาแล้วก็มันก็จะมีน้ำขึ้นนะครับมาจมคนในถ้ำนี้ตายซึ่งมันก็เคยเป็นอุบัติเหตุที่ได้เกิดขึ้นกับนักสำรวจในถ้ำนี้แล้วเนี่ยอยู่หลายครั้งเลยนะครับและนี่เนี่ยเรายังไม่ได้เล่าถึงเรื่องราวของแสงต่างๆในถ้ำแบบเราจำเป็นจะต้องอาศัยแสงไฟจากไฟฉายกันอย่างเดียวนะครับผมถ้าใครจะพิชิตถ้ำนี้ได้เนี่ยก็คงจะต้องเป็นคนที่มีความพยายามอย่างแก่งกล้าสุดๆแหละครับผมแต่กับที่ต่อมานี่สิคือต่อให้เพื่อนๆจะเป็นยอดมนุษย์ขนาดไอรอนแมนขนาดไหนนะแอดก็เชื่อได้เลยว่าเพื่อนๆเนี่ยจะไม่สามารถลงไปได้อย่างแน่นอนนะครับเพราะนั่นคือสถานที่ที่มีนามว่าอันดับ2เมานาโลอาซึ่งก็ได้ตั้งอยู่ตรงบริเวณหมู่เกาะฮาวายนะครับผม โดย ไอ้คำว่าฮาวายเนี่ยพอพูดขึ้นมาแล้วถึงแม้หลายๆคนจะนึกว่ามันเป็นภาพแบบเกาะสวรรค์ที่เที่ยวไปพักร้อนกันนะครับผมแต่อีกหนึ่งด้านของมันเนี่ยมันก็คือเป็นดินแดนที่มีการกระจุกตัวของภูเขาไฟซึ่งกำลังคุกรุ่นอยู่เนี่ยอยู่อย่างเพียบเลยนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือภูเขาไฟ เมานาโลอาเนี่ยแหละหรือว่าภูเขาไฟแห่งหนึ่งซึ่งยังถูกขนานนามว่ามันได้ครุกรุ่นได้รุนแรงมากที่สุดในโลกนี้กันเลยนะครับเนื่องจากว่าอุณหภูมิข้างในภูเขาไฟนั้นน่ะมันจะสูงไปได้ถึง 1,500 องศาเซลเซียส up นะครับผมหรือว่าเป็นอุณหภูมิร้อนที่จะสามารถละลายทุกอย่างซึ่งได้หล่นเข้าไปในนั้นได้เลยคือต่อให้จะเป็นชุดเกราะของไอรอนแมนเข้าไปเนี่ยมันก็ไม่น่าจะรอดอยู่ดีนะครับผม โดย วัสดุอย่างเดียวที่เขาว่ากันว่ามันจะสามารถร้อนจากอุณหภูมิอันระอุแบบนี้ของภูเขาไฟได้เนี่ยนะมันก็จะเป็นธาตุโลหะชนิดหนึ่งนะครับที่มีนามว่าทังสเตนบริสุทธิ์นะครับผมเนื่องจากว่าเจ้าธาตุโลหะอันนี้เนี่ยก็มีจุดหลอมเหลวอยู่ที่อุณหภูมิ 3,422 องศาเซลเซียสนะครับหรือมากกว่าจุดเดือดของภูเขาไฟนั่นแหละแต่ว่าไอ้ตรงนี้เนี่ยมันก็มีจุดข้อหนึ่งอยู่นะคือว่ามันจะต้องเป็นธาตุโลหะที่บริสุทธิ์จริงๆไม่ได้มีอะไรปนเปื้อนหรือแอบแฝงมีรูอากาศอะไรอยู่ข้างในนะเพราะถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นโลหะทังสเตนก็ตามมันก็จะสามารถโดนความร้อนของไอ้ภูเขาไฟนี่ละลายได้เหมือนกันนะครับและสถานที่เด็ดที่สุดที่ต่อให้เพื่อนๆเนี่ยอยากจะไปมากขนาดไหนก็ตามนะครับเพื่อนๆเนี่ยก็จะไม่สามารถไปได้เลยซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่าสถานที่ที่มันจะโหดไปกว่าหลุมภูเขาไฟอะไรนะแต่มันเป็นจุดพิเศษที่เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงเพื่อนๆมาฟังกันดีกว่านั่นก็คือหมู่เกาะแซนดี้นะครับผมซึ่งถ้าหากเราไป search หาหมู่เกาะแซนดี้อะไรตามแผนที่ทั่วไปหรือว่า Google Map ก็ได้นะครับไอสถานที่แห่งนี้เนี่ยมันก็จะมีตั้งอยู่ใน Google คือไม่ไกลมากจากประเทศออสเตรเลียนะครับแล้วก็ดูเหมือนกับว่ามันจะเป็นสถานที่ซึ่งสามารถเอาเรือเนี่ยแล่นไปหามันได้ง่ายๆด้วย แต่ทันทีที่พอเพื่อนๆได้แล่นเรือไปถึงตรงเกาะนั้นนะครับเราก็จะพบว่ามันก็จะไม่มีเกาะอะไรอยู่แล้วเนื่องจากว่าเจ้าตัวเกาะนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้มีตัวตนอยู่นั่นเองนะครับผมซึ่งถามว่าอ้าวแล้วเกาะนี้มันไม่ได้มีตัวตนอยู่แล้วทำไมหลายๆแผนที่แม้กระทั่ง Google Map เนี่ยมันยังมีเจ้าเกาะนี้กันอยู่ล่ะเขาก็ว่ากันว่ามันอาจจะเกิดขึ้นมาจากการเข้าใจผิดของคนทำแผนที่ในสมัยก่อนที่ก็ได้ส่งต่อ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 กันมาก็ได้คือสมัยแรกเนี่ยเขาอาจจะทำแผนที่ผิดแล้วก็เขียนว่าตรงเนี้ยมีเกาะอยู่แต่ด้วยความที่โลกสมัยก่อนอ่ะมันยังสื่อสารอะไรกันไม่ได้ถนัดไงพอคนรู้ว่าตรงนี้ไม่มีเกาะแล้วเขาก็ยังไม่ได้ไปแก้สถานที่ครับก็ทิ้งให้เกาะเนี่ยมันยังอยู่ตรงนั้นเรื่อยๆหรืออาจจะเป็นไปได้ว่าสมัยก่อนตรงนี้เนี่ยมันอาจจะมีเกาะอยู่จริงก็ได้นะแต่ว่าได้โดนภัยพิบัติทางธรรมชาตินะถล่มเรียบไปแล้วแล้วก็เช่นเคยคนยุคหลังๆเนี่ยเขาก็ไม่รู้ว่าเกาะตรงนี้มันได้สูญหายไปแล้วก็เลยยังได้เขียนแผนที่เนี่ยเป็นแบบนี้อยู่เรื่อยๆมาส่งต่อๆกันนะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็ยังเป็นเพียงแค่ทฤษฎีเท่านั้นนะที่เอาจริงๆแล้วไอ้เรื่องราวหลอนๆซึ่งได้เกิดขึ้นยัง Google Map เนี่ยมันก็มีอยู่เยอะเช่นกันนะครับผมที่ถ้าหากใครอยากฟังเรื่องราวเหล่านี้แล้วก็ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างเลยเด้อและสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเด้อ บ๊ายบาย